สวัสดีครับ สวัสดีครับ เช้าเช้าวันอาทิตย์ครับ เพิ่งตื่นนอนครับลงมาให้อาหารไก่เนาะ ให้ข้าวไก่ขุนไก่ ตอนนี้ก็น่าจะยังไม่หกโมงเช้าครับผม แต่ก็สว่างแล้วก็ลงมา ตายังบวมอยู่เลย เพิ่งจะล้างหน้าครับผม โอเคครับ เดี๋ยวให้ดูกล้องหน้าเนาะเอ้ยกล้องหลังครับ อันนี้ลูกครึ่งครับ ประดูแดงกับป่าครับ ก็ออกมาประมาณเนี้ย ตัวก็เล็ก แต่ก็โตกว่าบ่าทั่วไปนิดนึง ขนไม่ฟูครับเนี่ย ขนยังไม่ฟูยังก็เพิ่งจะหัดขันนิดนึง ก็สวยครับ ถ้าแบบสีไม่แปลกครับ เพราะถ้าป่าจริงๆมันจะสีออกแดงๆสดๆจะดีออกเป็นประดู่ประดู่แดง ประดู่ช้ำๆหน่อย บินเก่งเหมือนกันครับ ไปแล้วโน่น กินไม่เยอะครับไปโน่นไปบ้านบ้านโน้น เดี๋ยวเขากำลังทำบ้านครอบบ้านน่ะ มีหนอนมีอะไรครับ เพราะว่าเขาคัดขยะด้วย เอาขยะมาเขาขับรถเก็บขยะของอบตเนาะ เอาขยะมาลงแล้วก็มีหนอนมีเศษอาหารเขาเลี้ยงหมาด้วย แล้วบางทีเศษอาหารเขาก็โปรยตรงนั้นมันก็ไปอยู่ตรงนั้น มีอะไรเขาก็โยนให้มันกินมันก็เลยไปอยู่ตรงนั้นกันหมด ข้าวทีนี้เหลือข้าวทีนี้ ข้าวนี้ถ้าเหลือปุ๊บมันก็นกทีนี้ครับ กระจิบกระจอกนกเขา พิราบลงมาแล้วก็ขี้ใส่รถครับ มีเสียงดนตรีโอ้โหมีงานอะไรก็ไม่รู้ทั้งวัน ทั้งปีทั้งชาติ ทุกวันเปิดกัน เช้ามาก็ได้ยินเสียงนกเสียงไก่เสียงสารพัดสัตว์เลยครับ แล้วนี่โปรยข้าวตอนแรกก็โปรยให้กินกลุ่มหนึ่งอยู่หน้ารถ แต่ก่อนให้กินตรงโน้นครับอยู่หน้าบ้านรำคาญมันก็เลยเอามานี่ขยับมานี่เรื่อยๆเรื่อยๆให้มันมากินตรงนี้ ให้กินตรงนี้ก็สบายเลยทีนี้นกมาเกาะบนต้นกระทุ่ม บนสายไฟ แต่ตอนนี้ยังไม่มาครับ ถ้าคนอยู่ไม่มากลัว มาก็มากิน นะจำลาดถ้าดูคลิปอยู่มีชุดนี้ เรียกว่าแม่ก็เป็นแม่นี่ มีอยู่หกตัว แต่เล็กไป ถ้าจะชอบตัวใหญ่ก็มีตัวนี้ตัวหนึ่งขันแล้ว เขียวเหมือนกัน แล้วมีแม่นี้มีสองตัว ไม่รู้ว่าอีตัวเล็กมันจะเป็น ตัวผู้หรือตัวเมีย ยังดูไม่ออก แต่แม่นี้แม่มันนี่โคตรสุดยอดเลยนะ ตีเขาหักคาแข้งมาแล้วสองตัว ตอนที่ ตอนที่มันเป็นอะไรนะ ไก่แม่ลูกอ่อนน่ะ ยังหวงลูกอยู่น่ะ มีลง ยกลงมาด้วยกันสามลัง ก็อีกสองตัวนั้นก็เรียบร้อยแล้ว ไปเฝ้าเง็กเซียนแล้ว แต่ไอตัวผู้ตัวนี้ตัวใหญ่เนี่ยผมว่าสวยดี คอมเมนต์มานะ ถ้าดูแล้ว ชอบตัวไหน เอาไปฝาก มีสองตัวเนี่ย ไอตัวนี้ก็ได้อยู่ ไอเขียวเนี่ย แล้วมีไอตัวเล็กเนี่ย ไปแล้ว แต่ตัวเมียน่ะไม่รู้มันจะคอกเดียวกันนะกลัวมันทับสายเลือด ไอตัวผู้ อีตัวเล็กอีเล็กกับสองตัวเนี่ยน่าจะได้อยู่ มันไม่ใช่ลูกอีตัวนี้หรอก มันลูกตัวอื่นมันไข่ทับกันนะมันน่าจะเป็นลูกอีตัวที่จัดการไปแล้วนะเพราะไข่มันแยกไม่ออกเลย ไข่ในรังเดียวกัน มีตัวหนึ่ง ก็จะประมาณนี้ครับไก่ พวกนั้นก็จะเป็นไก่สวยงามมากกว่า เลี้ยงไว้สวยงามเนาะ ภาพอาจจะสั่นนิดนึงครับ ไอ้ภาพสั่นหลับมือคนสั่นซูมสุดแล้วครับ ลดหน่อย ตัวนี้ก็ตอนแรกก็ดูไม่สวย ดูออกเถื่อนๆหน่อยนี่ครึ่งแท้ๆเลยแต่ครึ่งออกจาก ครึ่งที่โครงสร้างใหญ่กว่าชุดประดูกับเมื่อกี้เนี่ย นี่ครับ มีแม่ดำอีกตัวหนึ่งแต่กลัวจะเป็นลูกตัวเดียวกันน่ะ กลัวคอกเดียวกันเพราะว่า สีมัน สีมันให้แข้งขามันให้ ไอตัวนี้ที่จะพาดูนะครับ ทีนี้เป็นไก่เถื่อนเลย เหมือนไก่สามเลือดสามสายเลือดสี่สายเลือดมารวมกันแล้วก็มีทั้งก๋อยมีทั้ง มีทั้งป่า มีทั้งไทยประดู่ไทยแล้วก็มีไอ้นี่ด้วย อะไรนะ นึกชื่อไม่ออกละ แม่เหลืองนี่ก็น่าจะเป็นตัวเมียแล้วล่ะดูท่าแล้วแต่ก่อนนึกว่าตัวผู้ ตัวใหญ่ตัวสวยกว่าเขาเลยตอนเป็นเด็ก มันเป็นเจี๊ยบ เลี้ยงไว้นึกว่าจะเป็นตัวผู้เออเป็นตัวเมียก็ แล้วไป นี่ก็เหลือคอกละ สองตัวสามตัว ก็อยู่ประมาณนี้ครับไก่ไม่มีที่อยู่มันก็ลงเงี้ยตอนน้ำยังไม่ขึ้นมันก็ลงไปลุยน้ำลุยโคลนอยู่โน่นแต่น้ำมันก็ขึ้นสูงอยู่เนี่ย อืมฝั่งแม่นี่สวย แม่นี้ก็ใช้ได้เลยสวยมาก ดำสองตัวต่อแถวนี่น่าจะเป็นตัวเมียทั้งสองตัวดูแล้วตัวนี้นะดูยังไม่ออกเดี๋ยวก็น่าจะเป็นตัวเมียดูท่าแล้วถ้าเป็นตัวเมียก็น่าจะ เก็บไว้เป็นแม่พันธุ์ครับ สามสี่ตัวเนี่ยคอกนี้ครับน่าจะเป็นแม่พันธุ์แต่ตัวผู้ตัวนี้ตัวกลางเนี่ยนี่บอกว่าสวยๆไข่สามสายสี่สาย ห้าสายเนี่ย ลองดูลองแข้งดู แข้งขาเป็นไก่ป่าหมดไก่ป่ากับหน้าแต่ตัวเป็นไก่ เชิงไก่ชนมันไม่ใช่ลูกไอ้ประดู่มันลูกไอ้ตัวก่อน ก็เดี๋ยวลองดูหน้าหัวน้อยๆหน้าน้อยๆไก่ป่าแต่งอนไม่ออก ลูกผสมเยอะ อันนี้ถ้าจะทับรอบหลังน้ำท่วมเมื่อต้นปีเออปลายปีที่แล้ว ก็เลยปล่อย มีเวลาดูแล ปล่อยส่วนมากอะคู่เกิดมันก็จะ เหลือกี่ตัวคู่เกิดมันเหลืออยู่ ตัวหนึ่งไก่แจ้ ที่หยิบไข่มาวาง ในรังเดียวกันพอแยกไข่พวกนี้ไม่รู้แยกไข่ก็เกิดไล่ๆเลี่ยกันเพราะว่า แยกไข่ไม่ถูกไม่รู้แม่ไหนเป็นแม่ไหนมันไข่รวมกันรังเดียวกันก็คือมาถึงก็จับแยกแยกแยกให้มันฟักแยกให้มันฟักทำรังทำใหม่หลังน้ำท่วมมา กลับมาจากบ้าน ก็ไก่รุ่นนี้ก็ขันขันหมดแล้วก็อยู่ที่เจ็ดเดือนหกเดือนเจ็ดเดือนมั้ง หกเดือนอืมประมาณหกเดือนกว่าๆเจ็ดเดือนนี่แหละ นี่ครับประมาณนี้ ธรรมชาติบ้านๆมะกอก็ดกดก พี่เขาก็บอกพี่บ้านหลังนี้เขาปลูกไว้ เขาว่าเออเดี๋ยวมากินเลย ดอกคงดอกแคเอาเลยแคเตี้ยของเขา แค่นี้ มะกอแค่ <laughs> เม็ดหนึ่ง แค่เราสูงสามเม็ดแล้วยังไม่ได้มีผลมีลูกมีหมากอะไรเลย ก็วนกลับมาดู แบบนี้เนาะ อันนี้สองตัวนี้ก็เงี้ยดูครับ ไม่ฟักรังเดียวกันนี่ตัวนี้ กับตัวนี้ดูหน้าตามันจะเป็นลูกผสมแบบ หยิบไข่ผิดมาให้ฟักให้แล้วทีนี้ทำตู้ฟักไข่แล้วก็ ก็รวมกันปล่อยมันแยกได้ก็คือ มันจะมีไข่เล็กกับไข่ใหญ่ไข่เล็กนี่ก็คือปล่อยมันมันจะออกเป็นลูกตัวไหนก็ช่างมันแต่ไข่ใหญ่คือลูก แม่ประดู่ดำกับพ่อประดู่แดง ก็แค่นั้นครับมันมีสองตุสองอย่างที่จะแยกได้ก็คือปล่อยมันรวมกันตอนนี้ก็มีไข่เพิ่มมาอีกห้าหกใบอยู่ยังไม่ได้จับเข้า ฟัก เมื่อวานซืนเนี่ยจับเข้าฟักไปอีกหกเจ็ดใบ มันก็ไข่เรื่อยๆมันก็ร้องไข่นะไม่รู้ไข่ไก่สาวไก่หนุ่ม ก็ไม่อยากให้มันฟักครับเดี๋ยวน้ำท่วมมาแล้วมันเก็บลูกเจี๊ยบไม่ไหวแค่นี้แค่แค่หกตัวนี่ก็ไม่ไหวแล้ว ในชุดนี้อีกด้วยเอาตัวรอดยังไม่ได้ด้วยนะ ก็ถ้ามาก็นี่ครับ นั่งร้าน นั่งร้านชุดนี้ไม่รู้จะตั้งด้านตั้งข้างหน้านี้หรือจะตั้งที่รถ หรือตั้งข้างหน้ามันมีตั้งได้แต่ตั้งที่รถมันจะขึ้นบ้านแต่ตั้งตั้งตรงนี้ เพราะถ้าน้ำมาปุ๊บมีแต่เรือออกแค่นั้นอย่างเดียวก็เรือให้ออกช่องนู้น นั่งร้านก็อยู่ประมาณนี้ ก็น่าจะตั้งเนี้ยหนึ่งสองสาม สามตัวก็ ให้มันขึ้นต้นไม้ด้วย นอนบนต้นไม้หรือมันจะนอนตรงนี้ก็ช่างหัวมันพาหน่อยส่วนพวกต้นไม้เนี่ยเดี๋ยวเอาขึ้นไปไว้กับรถ บนบ้านป้าบ้านป้าอเนาะ ก็คงไม่ปล่อยทิ้งครับปีนี้เสียดายครับปีที่แล้วปล่อยทิ้งมาโหโทรมเลยตัวเองไม่อยู่ด้วย ตากแดดไม่ใครรดน้ำไม่มีอะไรเลยกลับมายังดียังฟื้นชนชมยังฟื้นขึ้นมาได้ยัง มันก็จะโหยไปยันโน่นเลย จะถึงโค้งแล้ว โน่นครับซูมหมดแล้วครับ เจ็ดจุดเก้าแปดศูนย์แล้วครับ โน้นจะถึงโค้งแล้ว มาเริ่มจะไปไกลแล้วครับก็ดีครับไปฝั่งโน้นก็ดี ให้หมาไล่กวดมันมั่ง ดีกว่ามาแถวนี้เดี๋ยวบ้านเขา บ้านเขามันก็ยังว่านะครับไก่เนาะอยู่ตรงไหนมันก็ขี้ ก็ต้องทำใจครับคนเลี้ยงไก่ เดี๋ยวนี้อีกหน่อยก็ เดี๋ยวพาไปดูไปกับไข่กันครับผม พาไปกับไข่เนาะ วันนี้ ยังไม่ได้กลับ จริงๆก็กลับประมาณสัก หกโมงครึ่งเจ็ดโมงนี่น่ากี่โมงแล้วไม่รู้ อืม ดูเก็บ ดูฟักไข่เราก็ <laughs> สต็อกยากันยุง สต็อกครับยังเหมือนเดิมครับยังไม่ได้ทำอะไรเพิ่มเติมเลย รองเท้าเก่าๆแต่ก็ใส่เวลาลุยงานคูณงานอะไรก็ใส่พอได้กันครับ ทำงานแล้วครับ สามสิบเจ็ดจุดห้า องศา ไม่รู้ว่าจะเกิดหรือเปล่า เพราะว่าตู้มัน มันเป็นตู้ฝาขาวแล้วก็ตู้เขียว มันเหมือนแสงมันจะออก เยอะ แต่ถ้าเป็นตู้ดำมันก็น่าจะดีกว่า สมุนไพร บนบ้านก็มี หลังบ้านก็มี กลับตอนแรกก็กลับพลิกครับ ทีนี้ก็ไม่พลิกแล้ว อย่างนี้เลย สังเกต สังเกตดูแม่ เวลาแม่มันฟักมันก็จิกจิกจิกวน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 มันก็ทับอยู่เหมือนเดิม แต่เรานี่ วนให้รอบ ไม่รู้ชนกันแตกไปหรือเปล่าไม่รู้ ก็ประมาณวันที่ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ครับ น่าจะ น่าจะดูได้อีกสิบวันครับ มีกี่ใบ ทั้งใบใหม่ใบเก่า ใบเก่าเพิ่งจะ เออ ใบใหม่ก็เพิ่งจะใส่ได้ สามสี่วันก็มี มาร์กแล้ว ตอนแรกก็กลับ กลับแบบ ลายมาร์กเนาะ กลับแบบนี้ กลับไปกลับมาเงี้ย เช้ากลับขึ้น เย็นกลับลงเงี้ย แต่ทีนี้ไม่ไหว ไม่ไหวจะเคลียร์ ก็เลยใช้แบบนี้เลย ก็เนี่ยครับ ไข่แม่ประดู่ดำ กับพ่อประดู่แดงเนาะ ที่ฟักรวมกัน แต่ตอนนี้ไม่อยู่ละ ไปเข้าเฝ้าเง็กเซียนหมดแล้ว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบ สิบเอ็ด สิบเอ็ด ใบ นอกนั้นก็ เป็นไข่ ไอ้นี่ปลา ปลาแม่ แม่กาดำ กับ แม่เกา แล้วก็มีแม่ขน ขาขนด้วย แล้วก็มีแม่ใหม่ยังไม่เอามาลง ก็ปล่อยดูชุดนี้ก่อนครับ ถ้าไม่ได้ก็ไม่ได้เสียใจอะไรมากมายครับ คือทดลอง ก็ทดลองแล้วก็ถ้าไม่ได้ก็เป็นไข่ข้าวไป ไข่ลูกไป แต่ผมว่าก็น่าจะเกิดอยู่ กลางคืนก็เอาผ้านี้ปิดครับ เพราะว่ามีช่อง แม่หนูเข้าไปกินไข่ก็มุ้งปิด กลางวันก็เปิดครับ ตรงนี้ลมมันโฟล ลมมันโกรกดี โล่งดีก็เลยเออปล่อย รกรุงรังหมดเลย เดี๋ยวภารกิจต่อไปก็คือ ล้างขี้ไก่ครับโน่น ยากันยุงจุดเมื่อคืนไม่หมดก็เดี๋ยวไปใส่ เตาไว้เดี๋ยวเผาให้โน่นล้างขี้ไก่ออกครับล้างหมดแล้วครับล้างทุกวันครับ ล้างลงน้ำปลามากินเยอะเหมือนกันครับใช้เวลา นิดนึงอยู่บนลูกกรง มันก็มีครับผมเดี๋ยวขอ อนุญาตครับไปเปิดน้ำเปิดอะไรมาเตรียมล้าง ขี้ไก่แป๊บหนึ่งครับ ไปครับล้างขี้ไก่กัน ครับก็จะประมาณนี้ครับ ภารกิจตอนเช้า ก็ล้างขี้ไก่เสร็จปุ๊บก็ เดี๋ยว ขึ้นไปเคลียร์ข้างบนครับ ก็ล้างมันต้องล้างทุกเช้าไม่ล้างเดี๋ยวอะไรขึ้นมา อะไรขึ้นมาแล้วมีกลิ่นด้วย เราก็ต้องทำความสะอาดครับ ก็อุปกรณ์แล้วก็มีแค่เกียงหมู นี่ครับห้อง เออพามาดูชวนชมอีกนิดนึงหลายวันแล้วเนาะไม่ได้ดูชวนชม นี่ไงครับ ตัดให้ดู ต้นใหญ่มาก ก็เปลี่ยนกระถางให้ต้นก็สวยดีน้ำปล่อยไว้ก่อนครับยังไม่ปิด มีต้นเล็กด้วย ขึ้นขึ้นแล้วที่ตัดพร้อมกันกับต้นใหญ่เนาะ ก็โอเคนะครับ พวกนี้ก็ปล่อยๆก่อน เดี๋ยวค่อยแต่งเอาต้นนี้ต้นนี้ก็ต้นใหญ่เหมือนกันแต่ลำต้นมันสูงเกินไปแล้วก็เป็น โดนน้ำเมื่อกี้ฝนตกหนักๆไปหน่อยโดนน้ำลืมดูไปไม่ได้แกะเปลือกออกให้เปลือกที่เกยน้ำแล้วก็ไม่ได้ทายาให้รากแถบนั้นก็เน่าแล้ว เดี๋ยวจะดูกันว่าจะรักษาได้ไหม พอได้ ค่าเวลาครับพอได้เออมีอะไรเขียวๆพอได้ดูพอได้ทำอะไรมั่ง ก็ประมาณนี้นะครับ น้ำก็ขึ้นมั่งถึงตรงที่ร่มปักวันนี้ก็ลงไปหน่อยแล้ว เดี๋ยวคงจะอยู่อย่างนี้ครับเริ่มอืดเริ่มเน่าแล้ว แต่เดี๋ยว ปิดน้ำแล้วก็ทำภารกิจอื่นต่อเนาะ ครับผมตอนนี้ก็ทำภารกิจตอนเช้าเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วครับเหลือจะรอเมื่อกี้ขึ้นไปทำกับข้าวครับต้มยำ กุ้งหมึกครับซื้อมา อย่างละโลเมื่อวันวันไหนวันพฤหัสเนาะ ซื้อมาอย่างละโล เป็นกุ้งนิ่มครับโลละ เท่าไหร่อะร้อยห้าสิบบาทขี้เกียจแกะเปลือกแต่ต้องแกะเนี่ยแกะง่ายกว่า แต่ตัวใหญ่ครับประมาณเจ็ดสิบแปดสิบตัวโล แล้วก็ปลาหมึกโลหนึ่งโลละสองร้อย ก็ผัดกะเพราไปสองจานแล้วก็ทำต้มยำวันนี้ก็ให้แม่ด้วย ก็ เด็กก็ชอบครับเปลี่ยนครับเปลี่ยนเนื้อเปลี่ยนหมูบ้างเดี๋ยวสักพักก็กินข้าวเสร็จเดี๋ยวขึ้นไปทำ หมูแดดเดียวครับ แต่ คลิปนี้น่าจะจบแค่นี้ครับผมเพราะว่าเสร็จภารกิจตอนเช้าแล้วก็เดี๋ยวขึ้นไปกินข้าวครับผม อาบน้ำแล้วก็เดี๋ยวหั่นหมูมันแช่ฟิตไว้มันยังแข็งอยู่ครับพักให้มันคลายตัวคืนตัวให้มันนิ่มก่อนเดี๋ยวไปหั่นครับ น่าจะมีภารกิจออกข้างนอกหรือเปล่าไม่รู้วันนี้ก็ รอดูครับ รอติดตามเผื่อจะได้ถ่ายคลิปมาให้ดูด้วยนะครับ ก็คลิปนี้ก็ขอบคุณครับที่เข้ามาติดตามมารับชมเนาะ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ คนที่เข้ามาชมใหม่ก็เป็นกำลังใจให้ด้วยครับผม ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ